มาสุ้งค่ะวิดอวปัญหาหลายรูกต่าดๆแตวันที่สาวหาเดนนสิบปีคริสสองเหงาสองขะเมื่อได้มีหลายข่าวปีนอะหลายแสยงกับเรดองนา่าซึปังตึกก็เลยว่าเมื่อว่าขาหาติดหันข่าวเยอะข่าวลงข่าวจือเสียงหือหลังที่สุดของ มุสลิมก็ได้เว้นข่าวเอาโจซิลาเขาข่าวว่ามาสำนักง,งานใหญ่เอาโจซิลาของมุสลิมปีหน้านอะไรเขาเฮ็ดทิยงเวลาในเขาออกข่าวว่าแซงกับไปลองซึกมันเจ้าคือมินสเสยเขาตึกปางปอยค้างเกยเขาพอหกสิบสองปี ฮ็ดซะแลข่าวมึงนอกข่าวนอกมึงฮ um ู้อย่าก็เฮ็ดข่าวปันคึดอย่าก็เรียไผปอเป็นข่าวใต้ดอกต้พิการปอเป็นข่าวใต้กห้องเอาจุมกายาเมากำตังนําเสมาติกเฮ็ดซะแลสียเีย BBC 5อาเจ๊ได้อำออกข่าวปันไหล ลองเต้มันปองว่าผ่ายเข้ามินม้ำกัดแต่ในส่งข่าววันนอกมึงให้เป็นข่าวขึ้นดันปีดอ่านอะไรซึ่งมาแล้วคือมินเข้ามาป่วยหมากปีบางป,อย,ป,อ,ยปอยขอบหกสิบสองปีขานเขียปีพากันข่าวอเจฉสิละเขากัลงยอดก็สร้างลางสมเดง อันมันจะเห็นเฮียงหรือการหาสเสดตึกเมือตึกเห็ดปอยมีคนลูกหายตายจด้น,นำได้เทไหเขาได้เอาเป็นข่าวลึกลังกว่าโทลุมฟ้าโทกัมผาลูกขุมนมุนเอาไว้ข่าวเพื่อนในสังปีเรียกเลยมาเฮียงเอลองดีอน,นี้เขาขาก่อนเดียวเีีกงนื่อยนีเหมือนกันปีนอัะไหกุ้ยกาจึงอีก,กี เฮาค่ไาไล่เข้ามาว่าจุ่มยิบกองกลางอันเป็นลูกจุม FPNC เจ็ดจุ่มโคมกันแต่ได้ออกลิกปืนเผาสารคัตตบโรซึ่งมันเอาเฮือมินสเรขึ้นปิ๊กขึ้นยือปากยขาขตบ้าโเ,เ,เขียวสาคัอยู่หตฐานอยู่หือจุมบไท อันนี้ปีนองไปก่อปะด้ยกันอันดีสารคัดนั่นเองร่ำในว่าจางเป็นกว่าค้างเชีอะไรเยอะก็อีเจ็นเอาไว้ปีนอดอะไรลองในย้อนเขาเป็นตะเบียดตะปองสู่แอฟพีเอชีีจ็ดจุงเขาก็ที้มมามานคุกไข่้เยอะก็พม่ลองควรเปลยนเดี่ยวลิกปืนเผาสารคัดจึิงเนี่ย ป้อยอยู่ดีส่วนโตเสียไม่เมืองแกหัน่าอาสีของเสียวขึ้นถิ่นใดดับชิงถึ่นใดถูกหลีอยู่เย็นๆอ่านถูกหลีออกหลกีสารคัดจึ่งหนังใดซึ่งไหนตาหันถึงส่วนตัยอ่อก็อาสีเขาก็อําไปมีหนังเก่าพื้นลิกเจื่อไดปีดอนอังหลายเป็ียนการลาดเดทัสสางเอาไว้จอมหนังผู้เช็ดแหล่หลาดการขับ ย้อนทางลาข้างในลายเขียดมันหลายสื่อลายเมียวมันผิดไว้ข้าชินชาสเตจดับจุมหาดับจุมหกนำผักกาโกดขายแล้วจรงได้เอาซิเขามาตรงหนึ่งอยู่ไว้ตับสิกข้างในเมืองไทยมันอ่ำถูกดีละคว้างข้นอนได้มันถูกดีมีกัน ปีดอาเทไรค้างเปลนเจ้าคือดึกหรอกย่าก็เอาเมืองใดกว่าไรห,หนึ่งเอกก็บัศรีสิบเจ็ดเปลี่ยนมาข้าชิสเส็จจึงเมืองขันกวกาวนมังเมือหนียเท้าข่าหันเราไว้ดีหรือเอาดับจุมหาหกเขามาตรงหนึ่งเนอนเมืองใดอ่านทุกนีเตียนกันลายในมันบิบเงี้ย็กติกต๊กเตีนมาหูใจกัน เอาเมืองเขากว่า,วาย่าอมย่เอาสิขมาตรงหนึงน่งในเมืองไหนใครชินชาวสตทปีดอวันัหงหลายวนนโดยหล,ยยลงเนะี่ยมาติดกันมายืกันในวนนันในเมืองเจ็บขวัญย้อนอยินดูหลายเขียวมืยไต้คมกันดังจูบองจู่เขาเจ้าไหนไม่ลงคิดไปเห่าๆแช่นเจ้าไหน ป้อปนปองใจลองเพียรนี้วันมองเนี่ยตื้นเดชชันขัดแยมพันลีซึกขันปีดอกอะไรเอาเมืองกว่าคือเดียวละ่ะแต่เที่ยวใต้มุ่ยใต้นั่นขนานก็ไม่ลองคาดใจปันเฮีงจุ้มวยลีปอดห่องเสียยือ้ของเสียวขึ้นถึงได้เอาซึกเทียอะไรเขากว่าพ้พ,พัฒนสวนการดีลายสาั่เข้าข้าห้อมวา,าร้อยสั กว่าพิพ่อนสอนการติดการซึ่งสีมกับปันดารกองกลางสีเข้ามาติดต่อปันโมยืนแลนสุสักเมืองใดปอนของสีไหนเอาไว้ไอ้้างในวิงกุนเฮ็ดปีนกับเดียวก่ออันตางก่ออะไรบ้าปีดอนทางไนสืบสีนันมาข้างมาย่เบาหมุนเจ้าใต้เลียงบ่าเอาไว้เขียงมเด็ด เอาแบบพังดิบเดียรเจริญเขาก็เช็ดเอาไว้เวลาพี่รอค่าดีอพูกกันเมืองย่อแบวคนหนุ่มได้เดียงกว่าพ่อกว่าถูดกว่ามัดกว่าจอกเจรในเนี่ยเขาขาดกว่าหันเอาไว้ป่าตีได้เดียงห้าซเจริญเขามีลองป่อรองถูกปคนเหดียนสุนัยสุนปิงคนเท่าวท่าในยังป่อว่าหมึกโต่อหมึกป่อไหนได้ค้างในมันยังไขหมึกสีมันยังรู้ก่อน พอมาถามจับสิกไตเหลียงเลยก้นไตห่อขาอยู่ไว้ในมือขาเขาลาบานเขาจ้างไหมหรือไม่ไเปนขาสองมาในเปลี่ยนมันย้อนทางหลังเขาอยู่ในพื้นดีเกิดในพื้นดีย่อเกาอวันตั้งนั้นมันเป็นมือได้ข้างในขี่เน็กเต็งเก็บขอนย้อนเงินปอทุบรูลายเายี่ยมลายอันเป็นข่าวก็มเมี่ยมเป็นก็อนน้ำปีหนาา้าต้องไร ไตอันไทลุกพื that that ้นหน้าในลุกพื้นขาอันมาเอาคือมีแสเข้าป่าตึกอันซึมาเอาคือมีแสดเข้าป่ามังอันว่านั้นว่าอีดีรายการถามาหันีห้าการดียืเตอร์ยาคนานคนเมืองนันเสียไมเมืองพันดป้อยอยู่เดียนี้อจุยซึ่งมาแลจุมกาขายอันพิดหมายนี้ ย่าก็ายิบกอะกางโต้ั่วยช่วย่ามือ่อนางซึกขางม่านตายก็หลีขางหวยก็ยังเข้าขัางมาปีดอกรางไรเออในเข้าขาหันหนึ่งอลไรหันว่าเขามีดอกเมือกเมื่อหนังกันจังเหมือนกันเมือ่อนางเขา้าปีดอกรางไร ทางเมื่อกี้ก็รื้อในกูบอกเขผู้เขายำอ่อนโหในตะปองสู่อ่านเขาเขาไหวอยู่แอนแอฟซีมาห่วงเอาจุ่มยิบกวงกลางในเมืองได้ห่วงเอาว่าห่วงเอาโคเขียวห่วงเอาเทียนอะไรเขาห่วงเอากูเจ้าคือเสด็จกว่าเขาผมมันแต่เทียบเพียงเฉียบ Mừng tay dọc giọt gọi có biển năm mươi tháng Mà hồi ở giọt xích xích bà Mà hôm hậu khả lệ Nơi mục trung U.N.F.C Giọt là và Lý Lai su hiệp Quê gà Mừng kháng su có mi Đồ đen su Mừng giang mi đồ đen giang Mừng khang mi đồ đen khang mương rạc khèm mi tủ tiên rạc khèm mương tay có mi tủ tiên tay áo chung là chung đường đẹp cho má khoảng và cùng ngủ của chung để khi là mương tay tiền qua lái phịt lái khói như thế án chọn thôi do sức ra nên lòng tê các bỏ quay cả tiếng một lời tí đó lại chú mình phải là khó cú năm khán khó này hà lòng giá cao tàu nơi mương tay tiếp cận biển cầu biển mất คือคือยายาย,ยู่จร้งเลยยอดว่าค้ังขนาดนี้ที่เราม่นเปลี่ยมนมาที่ไหนปีนอกอะไรอันน้เฮาขาดีเดยทันไม่ว่าเมื่อต่อเมื่อเติกต่อเติรหกนังนกันเียดตีกันนั่นเยวยยอนมันกว่าป 20, า้ายืี่สิบมันมันก็อยู่ที่เดียรุยาเสเเอากองลงเอาคือมีเสด็จกว่าตึก ซึมานั่นมันอันมีดอกตลาแหลมพาลาญาคนมือหายอย้างญาผัวอู๋ขังห้าญาผูกควันตับของหาอ้า,หามันไรใส่ใจ่พออย,ยู่อะคือมันตื่นกานงานกูพอมาทาาัาน์าลกูเออันซึ่งมาเราคือม,มีเสด็กว่าวป่วยปีน,นอัไหลก็ญาตินี่ยหายผัวัน,วน๋ตับของหกต่า สองก็หเยี่ยวกว่าเก่าปอปีนั้นลเนี่ยความว่ามันก็ยื้อยู่ดีสิบหนึ่งเลยกล้กับมันเปลี่ยนฝาใกลยเลยมันทำตื้นยาคนหมานคนเมืองเอาไว้จืนอในปีหนอหูุปัญยางั้นไหนดีเสียใหมมึงเดี่ยวหันมาเขาเมือกหนังกันก็ปัญขาขั้งกันด้วยอมรูออกฤิ์ตืนเผาสารคัดอีสัง ข้างมึกมาเอามงนเจ้ามาเหยียบเบี้ยท่าข้างดิ้นเบี้ยท่ามงนเจ้าใต้เหลียงปีดออกพาวดีต้วงแบบเอาพวกหนุ่มใต้เหลียงมามัดจอ่อเสดเป่าทุบผ้าปาตีใต้เหลียงก็เลยยากจินเขาเป่าทุบหลายตัวอยู่เขาขาบ่าหิหอันเสียนใบมือขับอบนในสีลายเหยียดขาในค่ายชินชอสเตปปีดอกหวัวปันแหงขามึงไต้ กรับซึกขังจุนหาจุนหกในเมืงใดเมื่อมันมีฮหสัมมันเอาละเพราะมันเขียเมื่อมันมีให้สัมมันเค้ละเพรม,ม,มันเขยงม,มันเดี๋มาเกาเดีมาตเตาหเมื่อเขายุ่งให้สัหรละเดี๋มาบรรเทาดงเียหน่อยเขาจุ่มวันไทยอันผู้รองป้องพึ่งด้านการไต่สังล่าสังหล่าให้สัง พอมันมีนำ้ำใจหีงามเมานี่ยมันดูแลก่าไตสูดูลพ่องมน่สุดดูโลคนเกษตรดมากนะขางมันหรีมีเหมาอ๋ออะไรียงรก,ก่นนะปีด้าเทไหรอํำหูกุ้งคุณหมุนเงาแผ่งดินเอาเมืองเข้าไปย่อมย่อข้าชิงชาสเตปปีนาเขาวนเลยขางเมืองไตตับสิขางในเมืองไต่อันมานเดตีขางนั่น พออีดีน,นี้สิดตัวสิหน่งกันแน่ยอยู่ดีเสียงไม่เมื่อยังหันว่ามันยังเอะยังรู้กันดีเขียงเขามันเลียวเพี้ยวก็ยังดีเงาเงินเขามีแต่ห่าลายสัอันใต้เพาว่าหลอยสั่เนจาติดชายแดนมึงขี่ก็เดี๋ยวปีนอนน่นักหลายปอขับมาด้วยเอาอะไรเป็ในใต้เหลียง้ะปีนอนไตอันผู้ลองขางนั่นเขาก็ติ้นราบา เมิกต่อเมิกนากันกันเมิกต่อเมิกตึกต่อตึกนํากันติดกันกามนั้นแหละขามไออกมาเตียมดิกลาดว่ามันได้คุคายมึกมมีรองคนแดนสุนไลสุนเป็นคนสิ่กะเจ้าคือมินสิรกปมาตึกต่อในเยมุ่ยคือกนเตียเลี้ยงอันนั้นขางจองซำวนอยู่้าาเจ้าเก่านันมกมหนเจ้ายังเหียมเนี่ย ก้นุ่มได้เหลียงยังมาเล็วกับป้อทุ่ป้าที่ได้เหลียงนี่ได้ะไตย,ยันซึกขางหลายก้อนก้นใตเ้เฮาอันอยู่ดังเมืองขางด้วยไหนพี่นอ้องหลายสมไตยกว่าหลายกย้นเยอะหลายขังนี่มันมึกมากขางไหนปีนก้นหลี่ห้าในเชียงไว้เมืองเพชรหันนี่เปีนก้นตะลับตะลานุ่งห้าปีนก้นถอดเมียดลงุงอันจ่อยเชียงก้วนวันก้นเมืองห้า ตับสิขาเ็าเป็นจฉนเหลึองตับสิหนึ่งอนญย่าอนยาอ่นยามือเล็กเาเต่าอ,อนย่าเข้าอยู่วันเมือใน,นใจหักใจปีดอเข้าวนด้อยู่ดีเสีาให้เมื่อไันมามั่อปีี่งนั้นเยปอเขาขาดเวอํามถึงนี่ปีดอหลายตีมือได่ฮะเขาเล้ยอนี้เปนเขาอยางจุงมวยดีเขาสารคบ หลออันสิกมันเอาฮือมินสิไรเขามายื้อปางป้อยขอบหกสิบสองตีดีผ่ากัดเหลุนะไรมีคนตายห่าสิบได้มาเจ็บกว่าหกสิบไปเขาเอาชจสจิ่ะเมื่อวาอะไรหลันเนี่ยยีดีเชียงให้มึงเลยว่าด้วยเขาลาบาตายเป็นหกสิบเหสะไรเขาส่งเขาว่าไ,ไอะไร้อไนก็เดี๋ยวว่าปินน้นนำกัดเข,า,เขา,า,าอยู่เขาก็มีปีใหญ่ก็ดใเลยปีนอน่อนเท่าไหร่เขา chẳng này giúp toàn hay này giúp tay mừng dưới này ở ngoài loạn này này hoa yên diễn mới léo này xích tay mà chúng lại gọi bài hành khuyến đi có ba sản khắc trên này này thế này quê cả ẩm sản khắc ẩm tắc xếm là bình lòng ý cả bó bảo ba quyền thảo sản khắc bó này để tỷ lệ bà bình lòng phít ẩm thảo hiếng này các bạn หมุนเจ้าหฮาเป็นยังเหียมเบดโกนมือเอบเป็นผังมีหลายก้อยเขา้าถึกมาสานคัดสิบมาเด่บ้นานเมียงเมื่อขาเบิกหนึ่งกันก็ค้ขายเฮ็ดโก้กันหละมองมากแล่ขางเขียยอีพีนอัลไรเอากันตายก็ลองของเขาเลยอันนี้มีห้าหนี่ดีรายการนี่คันถึงว่าปล่อยเขาเป็นเร่องนั้นปล่อยเขาอุบก,กันปล่อยเขาติดก,กันเฮ็ดน,นั่นแหละ ต่อสั่งนำตัวบางให้สี่บอกเกี่ยวม่ผูสูอันสูงหงอกกันเสียมายื้อของเสียวขึ้นจิตใจนั้นสูพ่อมาที่แต่เคียวใต้ได้ไม่ได,ด้อันมีจุม,มวันไพอ่อนหุข้างเหมือนคนถูกลักล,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 กลกน้ากองกันจุบหนึ่งเกาะใจเมื่อมาเราคือมีเสดตึก ให้แล้วฟังก็ไม่ลองลูดได้จริงปลงฮะ不นตับกอกใจจึงดังเราควรหอมความสูงเขาซื้วยเอาไว้กันห้องม่าเปิดด้วยเหมือนกันว่าจุ้งว้อลีส่วนสูหักกันทนแอบเพียนสีสีเจ็ดจุ้งนี่สูเดีโงมันเจงผีสูถ้าเบอออกลิกสานข้าตับเราซึ่งมันเจงผี สุดใจกันยืมนันได้อย่าอ่านนั้นก็ตูเผปตูมันหลายเหตุสุดแรเส้นไหนฮะถึงข้าวยานปีสุดลงเลยพ่องกันเนถึงข้าวยานปีสุดลงเลยห่มกันตึกมานะ่ปะปอสุหักกันอ่านจะว่าโห่มกันจะได้ติกไตเนียเดียว,ยวสูดห้อยกันพอดกัน เปลี่ยนมาเอ็นเทียงเจียจุ่มจ้ะผืนหลิกสูบีดีอลไรล่ะก้นหลงสูอแอพเพียนสีสีโทรแซงลงไลมึงเสียสารคัดติตึกมาละไรเฮ็ดนึ่นเ,น,เนี่ยเนียมีเอยียวันมืนนอาา่อไงเออนั่นแหะเฮาค่ะก้นเมือ่อหุูเลยปักตาเสียด้วยเงาไลา่ในมึงไดปีนออนอะไรค้างมีงลูกจุ้มแอพเียนสนั่นจอง้อนหลงเขาสมางอมาหลอมมาตัวอยู่ค่ะ เจ็ดจุมเนี่ยอันนี้ก็มาตรงตักปีน้องเขาขาะเอาไวา้่าเขาหลอยู่เย็นเย็นหลมีผืนดึกอีสักเขามังเขาเยี่ยมแบบกุ้นมือเขาสังขาเขาประกาศหรือยัยงเขารายการไหนเนี่ยเอาลองเอาตางังลองเตะมีเตะเปิเ่งเปลี่ยนอันฝันแลงมาตรงตักเตียบเรื่องหนึ่งกันปีน,น้องอะไรเนี่ยโอ้โหนี่ง สือชี้ได้เขาทำเรื่องของข้อที่ปีนอ่ทั้งหลายเมื่อว่าวันที่เช้าสี่ร้อยหกสิบปีคือสองทีงง่เช้าศดับซึ่ยูเคนเอาละละก,กองกลางอันอเมริกันจอมรีเขาส่งมาวัานสิ้ได้ยึดสู่สามสบอ็มอะไรเป็นจริงเขาพือมีอย่ากตกคงลงมาในทุ่งนา สืบเสียนะผายท้องดับซิกยูเครนก็แล้วกาขัดจใจขี่ขมาเสดระดินโตมาเอาฝ่าอันลำลอ่อง,นงนเนื้อคือหมิ่นมาดินครืงจากห้ายากะหลายเจือหลายลองมาถอดใส่กาเสดโตต่างกว่าปีออได้เท่าไหร่ อันนี้หันกันเตียบโตเลยมีสักดิ์ศรีล่ะเขามีเราเชียรนั้นโตเกียร์โตเกียรหลายวันคนมากูก็เลยันว่าเคเอห้าสิบสองโตทับขับสืบสียนั้นก็สู้สามสิบเอาหูหลบเส่เขื่อนบนมึงยังมีหลองลูกได้เชียวรู้ก่นไว้เมือว่าในี้ปีนเขามาแทนก็มื่อวาสู้สามสิบเอสม ยาตับซิกยูเพนยูนตกในตรงนาตีหน,นึ่งเล่าเพียรหญิงของยูเพนตับซิกอันเปิดตึกเป็นตับจุมหาสิบสี่ของยูเพนปีเองปัญหาต่างไหนเอออันแค่ตับจุมหาสิ เอาละละกองดังสรียืคือหมิ่นของยูเคนหงลงมาอ่ารัสเซียหงลงมายูเคนเป็นคนยือ่กันเมื่อหงลงมาก็เอากา,าได้ยอแต่เรมาโตดังเสรลาออกกว่าปอขามาด้วยสูสสามสิบเอสเรียกว่าเป็นคือมีน,นักขึ้นจังเตะ้วที่ว่าเตโ้สมส่งอลนักเลอเมริกันหา้าจะมีหนา้าตู้เขาแบบปอกปัาขี่ด้วยหา้า เอาอีชังเซรีเยียจองปาชิปจองปาเทคโนโลยีของเมืองวันตกอือเจอเ่ยเมื่อไรบีดอขาหันกันยามเดียวเลยคฮอมินโตกย่ยวโตเที่ยงสืบเีนั้นปีนอาอะไรเฮคือมินโตกย่ยวกูก็กปัดด้วยอะไรที่เฟซบุ๊กของเสียยงใบมือแช่ว้ซสิของยูเพนเอาเฮียงสิเร่โหดตึ๊ก sin de tap pang sao su <aud> kiak ko lai ba you ken ong pi sing hu russia dai ko dai ko man lai lai ku ko dei lai khan kam <S aud> dio <ition> ara dei dei idi lai kan dom <aud itions> sang <aud> pia ni tang sing yot bo wa peung kan youtube khiam hang paw di to lip to dai ko ya paw man khu khai mi dong he hang aw ba chai pu paw ka doi di facebook ลองม่ปีนออะไรตายกันหมากมือเหมือนวาเลนยนเอาไว้อันนี้ฝ่ายรัสเซียตายปีนออะไรในกองบาตงดงกันปีนอเอา,าขาเอาไวา้ยาบิ๋วเนี่ยเฮอร์มิงของรัสเซียญายูเพนตึกต๊ะไลกูดี้ไปยื้ออันตัวก็มีอัน ยูเคียนยูเซ่ตกอันละตรงนั้นเอาการสินเลมาโตก่อนมันกูก่อนการสินเลม่าตรงตักปีดอปันแหงเอาไว้ว่านาซิปังตึ๊แเ่ไปยอกเวกาคือมินของเราเชียร์ได้ยอกกว่าหลายล้ำย้อนย่าคำเดยวยูคุ้งวันนั้นกับผาได้หันว่าเทคโนโลยีคือมินคืดจัง สู่สามสิบเอสเอด้ได้โตกเหมือนวาเลนเฮ้ว, hey, วันมือนนีปีอดอะไรอะไรก็มาตรงจักปีอดอะคานาโอคอที่สองสืบชีได้เฮาวคามดา้วยธูนําอังเกรดก่อนตัวหนึ่งวายเสบอริจอนสันอันยามเป็นลงมองทีของอังเกรดวาเรมาเคขิง chưa mà rich sooner anh đến chữ sai xài India, bữa nào cũng gọi đôi khảo lòng mừng để khu lý xịt sẵn vai mừng gọi lại mà quay ra bói dân sẵn lạc và bó mà, bí dương nắn để lòng khẽ khỉnh cả nhau phai chiếu bắn từ đang hay rí chí xu nặng Biến oán oán khảo lưu lắng... ปีนั้ไรกวางว่าก็อันเดมาเข่งตา,เ,า,า,าเลยชิมเท่นั่นเบี้ยบริจนชั้นนั้นปดปันก็ในเร่ริชสุนักคนมาเป็นหัวหน้าปาร์ตีหัวหน้าพักการเมืองไทยออกมาพักอนุรักษ์นิยมปีมดั้ไเมื่อไได้คเคลว่านาป็นหัวหน้าเย,ย่าขั้ตอนสิบกว่านั่นมันก็เที่ยงไรบ้างได้ปุย เดขึ้นมาเป็นหลมงปองจึงโวยรองอม,อมีอันยากมีอีสังกีขานใจอีสังลายกันจึงมีก่อนมาเข่งได้แค่เข่งคืนมาสิสิเปอวันแต่ดิเตียงตว่าเธอเปยนไพมิสเตอร์ลงปองจึงกันได้โดยวีดีอะไรวันวันได้ลาในเตียงเลี้ยง Làm là này riêng riêng và Rishi Sunak Anh à, biến được India có là mặt mà cả Biến Anh Việt mi chữ India. Thì khi mà biến phủ năm Anh Việt à mình đang này, đang lái. Anh này mương vượt. này, biến Anh Anh này mừng Phu Anh Còn oh, này, oh, oh, à การเงินดีจ่ายอยู่ห้าเฮสังแลิทวอสอันเป็นนางยิงลงบานันเนี่ยย้อนบว่าลาดยอกวางเมียวเฮดยังว่ได้เป็นการเงินการตองการเงินของอังกฤษนันมันตึดคุงมันนางหันว่าสดังอบอคือเท่นลงกว่าไล่เนอยู่วันกันุยเวกะเมื่อเดียวข้าขําหันว่าริชิน ตีขึ้นมานั่งเสบิดบวนบูกะตีมีน้ำกระเจี๊ยบนี่ล่ะอยู่ไล่ถึงหลายปีซื้อได้ปักตาสิได้ด้วยกันพี่น้องปานเฮียงทั้งหลายแเด็กๆและแเด็กๆเนี่ยป้าแกงตั้งกะหาเว้ยอามีก็เลยมาเขียนอามีก็เลยมาหิงเฮ็ดกันปีละหลายอารังกําพาเค้าปักตาสิได้ด้วยเด้เขาล่ะว่าจองนี้นี่น่ะยุบไปเหมือนก็ปอราศีสังฆา ลาซียจอกนี้มีปราชญ์ันเฮียงอยู่เพีนต่อสู่ติดต่อสิบกว่าห้าอ่านในเด็กเสียงก็ไป่ลองการเมึงเลยลองป้องกันลองซอยเทียมกั้นเทียมปีดออะไรอันนี้ก็มาตรงตักปีดอฝันเฮียงมาไหว่าคูน,น้ำคูน้ำเกรดก็สิบกว่าในจี่เว่ารชิสุนัปเนน้อนปากเพื่อเสียงเยู่ค่ะมีพมมั่งคั่งเนี่ย biến của anh bố lại này nó nhớ bởi tiền tăng cả năng cư Anh đây có trung đặc bị đo khả hóa quay cả mở sụp